เมื่อเราประสบความทุกข์เราควรทำอย่างไร เมื่อเราประสบความทุกข์ เราควรสวดมนต์เยอะๆ นั่งภาวนาสัมมาอรหังมากๆ ไม่มีใครช่วยเราได้นะ นอกจากตัวของเราเอง ช่วยอย่างไรคือ เติมบุญ เติมความดี เติมความเป็นมงคลให้กับตัวของเราเองนะ ด้วยการสวดมนต์ นั่งสมาธิ เจริญสมาธิภาวนา ทำทาน ทานจะทำให้เรารวย การรักษาศีลจะทำให้เราสวยหล่อๆ การนั่งสมาธิจะทำให้เรามีสติ มีดวงปัญญา สามารถมีทางออกแก้ทุกข์ได้ พระอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ถ้าเรามีทุกข์ให้สวดมนต์เยอะๆ นั่งภาวนาสัมมาอรหังมากๆ เราก็จะมีทางออก มีสติ มีดวงปัญญา ขอให้ทุกคนรอดปลอดภัย มีชัยชนะ เดินทางไปไหนปลอดภัย เฮงๆ รวยๆ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากแชร์ไปให้กับผู้มีบุญทุกคน ได้มาฟังธรรมะดีๆ ฝากกดติดตาม ตามติดธรรมะดีๆ ได้ทุกวันนะ เติมบุญตัดกรรมไปกับพระอาจารย์กล้าธรรมนะ เจริญพร